พอก่อน
น้ำกดยาแล้วเหรอ
ไม่เอาอะไร กะทิหวานกะทิบวกหวาน
ใส่ด้วยเนาะ
ใช่ใส่เครื่องในกับเลือดทั้งสองถ้วยเลย
ผสมหวานเครื่องในแล้วก็เลือด
อ่ะพี่โจเอาอะไรดีแม่
เอากะทินี่แหละ
เอาอะไรเพิ่มไหมแม่
ไม่เอาไม่เอา
สองถ้วย
อ่าเดี๋ยวไปส่งให้แม่
อันนี้เขาเป็น
แล้วผักป้าทำไงไปอ่ะ
ไม่เอาเส้นน้ำปลาสามสิบกะทิสามสิบ
แม่หยิบใส่ตะกร้าไปเลยก็ได้
คิวกะทิกะทิสามสิบปลาสามสิบเอาแต่น้ำยา
ทำร้านการนานยัง ทำร้านร่างการยา
อันนี้ของแม่มีใส่ถ้วยหนึ่งถ้วยแล้วก็กลับบ้านสามชุด
อ่า
เลือดก้อนนึงเนาะ
เดือดอีกก่อน
อ่าเขาเรียกเป็นน้ำยาน้ำยาป่า ใส่ถุงเอาแต่น้ำยา
เอาเท่าไหร่จ๊ะ
น้ำยาป่าสามสิบน้ำยากะทิสามสิบของพี่เค
อันนี้นะของคนนี้นะ
ของหนูได้ยังลูก
โอเค
น้ำยาสาม
เออแล้วเขาเขาเขียนยัง
ของแม่อะไรนะ
แม่เขียนยัง
ยัง
ยังไม่เขียนเอาเดี๋ยวโอเค
เดี๋ยวเขียนเลยเนาะ
เอ้ยเอากลับบ้านกันเลยไม่ได้
เขียนเลยเขียนเลยเขียนเลยพ่อมันจะ
ปลาชุดหนึ่ง
อยู่
จ้ะ เอาอะไรเพิ่มไหม อย่างเดียว ไม่เพิ่ม น่องสะโพกข้างใน หนึ่งชุด แล้วน่องไงสะโพกขายเท่าไหร่ สะโพกสามสิบ
นี่ตัวเองดูมันนี่ก็ได้
แม่ดูนี่ก็ได้
เออ
อกสามสิบสะโพกสามสิบน่องยี่สิบห้าเครื่องในสามสิบเลือดตัวละห้าลิ้นไก่สามอันยี่
อันนี้กินนี่กะทิหนึ่งถ้วยของคุณแม่แล้วก็เป็นกะทิสามชุดของคุณแม่
สักเออเฉย
เป็นโต๊ะต่ำๆอ่ะต่ำๆนั่งต่ำโอ้ไปโต๊ะต่ำนั่งยองๆแม่โอเค
ไปเลยโต๊ะต่ำมีอ่ะมีหลายระดับ
เอากะทิ เอากะทิใส่ถุงที่สามชุดของคุณ
แค่ชุดเดียวบางชุดเดียว เวลา เอาผสมหวานนิดนึงไม่ต้องเยอะหวานไม่ต้องเยอะ
ตัวเองผัก
เอาแล้ว
เดียวเลย อันเดียว
สาม
ไม่เอาก่อนอันนั้นเขายังกินอยู่
อ๋ออ๋อนี่ก่อนเนาะโอเคโอเคโอเค โอเคตามมาตามมา เออชุดเดียว
เออไหนนายมีคนช่วยเสิร์ฟน้ำก็ยังดีเว้ย
ผักดีนะจ๊ะ
อกไก่หมดยังไม่รู้
แกงไก่อยู่แค่นี้เลย
อกอกมาแล้วยังอยู่ไหม
อกคือจะหมดว่ะ
วันน้ำยานี่ เหรอ
อกมันจะมีมาไม่กี่อันหรอก
ที่เห็นแวบๆอยู่ เอาผสมก็ได้
ยังไม่มาก็คือยังไม่มี
นั่นนะ
โอ้มีนี่หนึ่งอัน
เออนั่นแหละ
เอาไหมกินไหม จ้ะ โอ้ปลาก็นี่เนาะใส่อกเนาะ
ครับ เลือดสอง
อกนี่แหละกุ้มหรือ โอ้ขอน้ำขวดนึงด้วยเด้อ